ตามด้วยตามด้วย เอารอบสุดท้ายอยากดูอีกไหมคะ อ่า รอบหนึ่งรอบหนึ่ง พี่ ใครอยากเห็นหน้าตาเดือนปีสี่ไหม เมื่อสี่ปีก่อน
เออแต่มันกลายพันธุ์แล้วอะ
เมื่อสี่ปีก่อนหล่อมาก confirm เจ๊ confirm หลังจากนั้น ไม่รู้กินอะไรเข้าไป ก็ยังเขาความหล่ออยู่นะนะคะ อ่ะมะหมี่อ่ะมะหมี่รอบสุดท้ายพี่แค่โชว์พี่แค่โชว์ พี่หนุ่มด้วยน้องเนี่ยบอกพี่หนุ่ม มีเดือนไม่มีดาวได้ไง เอาเลย เอาเอานะอีกรอบนึงนะเดี๋ยววันนี้เรามีอีกหลายกิจกรรมอ่ะ รอบสุดท้ายนะ มะมี สามสี่ สี่ เอาโยกเอาซ้าย โอ้ โอ้ เอาไอ้ เอาโยกโอ้โห โอเคแล้วนักศึกษาตบมือให้พี่ๆเขาหน่อยค่ะ
อาจารย์คะอาสาสมัครให้โสดหน่อยให้คนโสดหน่อยค่ะ แล้วใครโสด เร็วเร็ว เอาเร็วเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มคะแนนให้ ในวิชาดัตเตอร์เบสในวิชาอินเทอร์เน็ตแกนนิ่ง ขอบคุณหน้าม้าทั้งหลายนะคะขอบคุณอาจารย์จำได้หมดเลยใครให้มานะคะเดี๋ยวคะแนนจะตามไป
แป๊บนึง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  อันนี้ขอส่วนตัวนะ แม่งเด็ดจริง ไม่ยอมไม่ยอม โอเคโอเคโอเคพี่โน้ตครับพี่โน้ต เอาละครับ เดี๋ยวต้องจดจำนะเพราะครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วต่อไปจะไม่มีแล้วไม่มีที่อยู่แล้วตอนเนี้ยตายหมดแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
นี่นี่อาจจะเป็นนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่น้องๆได้เห็น
จะเป็นหนึ่งที่
ต้นเขาเรียกว่าอะไรนะต้นฉบับของการยิงบั้งไฟ สุดท้ายแล้ว อะไร ยิงปืนสิบเอ็ดนัดห้านัดแรกขอปืนกลห้านัดหลังขอหน่วงหน่วงดอกสุดท้ายเต็มที่ ปฏิบัติ
ห้าแล้วปืนกล ห้าแล้วหลังฟันหน้าหงาย เตรียมพร้อม